กราบสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทุกบ้านทุกซองทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เยาก็สิมีเรื่องเล่าเนาะค่ะเนาะ เรื่องเล่าวันนี้ขอเว้าอีสานดีกว่าเนาะค่ะ เพราะว่าเว้าภาษากลางแล้วมักลืมคาว <laughs> มักลืมคาวเนาะค่ะเนาะ กะมีพี่ๆเพื่อนๆมันถามมาคือเก็บเห็ดเป็นเนาะค่ะเนาะ คือจั่งฮู้จักวิธีการเก็บเห็ดแท้เนาะค่ะเนาะ จ้า เยาก็อยากสิบอกกับพี่น้องว่าเนาะค่ะเนาะ มันเป็นมาด้วยการที่ เขาเอิ้นว่าจั่งใดก็ มันเป็นมาด้วยกำเนิดเนาะค่ะเนาะ <laughs> สถานการณ์มันพาไปเนาะค่ะเนาะ มันถึงได้เป็นเนาะค่ะเนาะ ในเยาเริ่มเก็บเห็ดเป็นก็ตั้งแต่สมัยที่ยังบ่ทันได้มีกะต่าเป็นของเจ้าของพู้นล่ะค่ะ หรือว่าบ่ทันได้เคยเห็นกะต่า บ่ทันได้เคยหิ้วกะต่าพู้นล่ะจ้าเนาะ สมัยที่เป็นเด็กน้อยนั่น มักเก็บเห็ดไปขายให้ครูค่ะ เพื่ออยากมีรายได้เนาะค่ะเนาะ ไปขายให้คุณครูเนาะค่ะเนาะ เอาใส่ใบตองกุงเนาะค่ะ มีพี่น้องหลายๆท่านก็อาจสิเคยเห็นใบตองกุงเนาะค่ะเนาะ เป็นคนทางภาคอีสานเฮาเนาะค่ะเนาะ ใบตองกุงก็เป็นใบใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ ที่เห็ดละโงกขาว เห็ดละโงกหยังเพิ่นมักออกคือต้นกุง ต้นจิก ต้นฮางหั้นล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เยาเริ่มเก็บเห็ดเป็นตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ชั้น ป.1 ป.2 เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเห็นเฒ่าแม่ลาวพาไปเก็บ ตั้งแต่สมัยที่พ่อแม่ลาวพาไปเก็บนั่น อำเภอสว่างก็อยู่ไกลกันเติบเนาะ ประมาณ 6-7 กิโลเนาะค่ะเนาะ จากหมู่บ้าน เวลาไปขายเห็ดก็เฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นก็สิปั่นจักรยานไปขายอยู่ในตลาดอำเภอสว่างแดนดินเนาะค่ะเนาะ ก็เวลาเพิ่นไปเก็บเห็ดก็ไปนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ไปเห็นลักษณะการเห็ดออกว่ามันออกในลักษณะแบบใดเนาะค่ะเนาะ ที่แรกก็เป็นเด็กน้อยก็ซุ่มสี่ซุ่มห้าไป เซาๆไปเนาะค่ะเนาะ เซาๆไปก็เห็นเห็ดก็ดีใจ ฮ้องอยู่โกบๆอยู่ผู้เดียวก็ได้ ก็มีเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เก็บเห็ดไปก็ไปขายให้ครูล่ะค่ะ คือรายได้ในชีวิตที่หาเงินเป็นเนาะค่ะเนาะ ไปขายให้คุณครู คุณครูก็ซื้อเทื่อละ 5 บาทเนาะค่ะเนาะ สมัยแต่กี้เงิน 5 บาทหลายเด้ค่ะพี่น้อง ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ เงิน 5 บาท 10 บาทนี่หลายแท้เด้ค่ะ ได้หลายเนาะค่ะเนาะ กะพอเริ่มใหญ่ขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ พอเริ่มใหญ่ขึ้นมาก็เริ่มเก็บเห็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ลางเทื่อก็อยากมีรายได้ ก็เขาเจ้าไปเก็บเห็ด ตั้งแต่สมัย ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กน้อย เขาเจ้า ผู้เฒ่าเขาเจ้าไปเก็บเห็ดนี่ เขาเจ้าสิย่างไปเด้ค่ะ ย่างจากหมู่บ้านไปฮอดป่านั่นแหละ ลางเทื่อป่าไกลจั่งซี้ เขาเจ้าก็ย่างไปเด้ค่ะ ไปตั้งแต่ก่อนแจ้งพู้นเด้ค่ะพี่น้อง เวลาไปเก็บเห็ดนี่ เขาเจ้าสิไปกันเป็นหมู่ ลักนำก้นเขาเจ้าไปจ้ะ ลักนำก้นเขาเจ้าไป อยู่บ้านปู่ ปู่บัดนั้นเพิ่นสานกะต่าเป็นเนาะ ไปเอาอัน แต่กี้เยาอยู่บ้านปู่เด้ไปอีกเทื่อนึงโอ้ยเยาอยู่หลายหม่องค่ะบ่ต้องถามเนาะค่ะเนาะเยาอยู่หลายหม่องก็ย้ายไปเรื่อยๆลางเทื่อก็อยู่บ้านยายลางเทื่อก็อยู่นำแม่แม่ก็อันพอได้ถึงคราวเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่อัน ภาคใต้จั่งซี้เพิ่นก็สิฝากไว้อยู่กับยายแหน่ก็สิฝากไว้กับย่าแหน่อาแหน่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยู่บ้านปู่เด้ มีกะตาเนาะค่ะเนาะก็ได้กะตาแล้วก็แล่นนำก้นเขาเจ้าไปลี้ไปค่ะเพราะว่าย้านเขาเจ้าบ่ให้ไปนำเนาะก็ลี้ไปค่ะ อันลี้ไปนำทางเรื่อยๆแต่ว่าเขาเจ้าบ่เลยเห็นดอกเพราะว่ามันมืดเนาะค่ะมันมืดเขาเจ้าก็ย่างไปเรื่อยๆก็ลี้ไปนำก้นเขาเจ้าเรื่อยๆเขาเจ้าไปหาเก็บเห็ดอยู่นาพ่อใหญ่เลิงเนาะชื่อมันชื่อนาพ่อใหญ่เลิงพ่อใหญ่เลิงเนาะค่ะเนาะมาล่างพ่อใหญ่เลิง ไปเก็บเห็ดแต่ว่าที่แรกเจ้าก็คิดว่ามันเจ้าสิหาเก็บแต่นำอยู่รอบๆข้างๆไร่นาล่ะค่ะเพื่อ เจ้าของย้านหลง <coughs> เก็บไปเก็บมาเนาะค่ะเนาะก็เริ่มเพลินไปเก็บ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 ล่ะ เขาเจ้าก็เริ่มออกจากป่ายินเสียงเขาเจ้าฮ้องกันโกกาโกกาโกกาก็ฮู้ว่าเขาเจ้าอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> อยู่ใกล้ๆเขาเจ้าแล้วบัดทีนี้อันเทิงอีกอย่างเจ้าของก็เคยไปเลี้ยงควายอยู่หั้นพอดีเนาะค่ะเนาะไปเลี้ยงควายเย้านี่สิเป็นตัวเลี้ยงควายเนาะค่ะเนาะแต่ว่างัวเนี่ยเย้าบ่ค่อยถนัดเนาะแต่ว่าหั้นเลี้ยงควายเนี่ยเย้าถนัดเพราะว่าควายเพิ่นไปช้าแต่ว่างัวเพิ่นหั้นไปไวเนาะ เย้าก็เลยจำเอาเนาะค่ะแล้วบัดนี้พอนั้นมาก็ไปเก็บมาแล้วก็มา ฝากให้ยายเลาขายให้บ่แม่นย่าเด้ค่ะฝากให้ยายทองขายให้เนาะยายทองนี่คือหมายถึงว่าเป็นพี่สะใภ้ของเฒ่าพ่ออีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพิ่นก็ขายให้เนาะแล้วบัดทีนี้เย้าก็ฟ้าวไปโรงเรียนเด้อค่ะ กลับมาต้องฟ้าวกลับเนาะเห็นพระอาทิตย์ว่าฟ้าวไปโรงเรียนค่ะพี่น้องกลับมายามมื้อแลงก็มาได้เงินเนาะค่ะมาได้เงิน <laughs> มาได้เงิน4บาท5บาทก็ดีใจค่ะพี่น้อง ก็เก็บเอาตามประสาเด็กน้อยเนาะค่ะดอกเฒ่าดอกบานบ่รู้เนาะค่ะเขาเจ้ามาเลือกเอาเองเห็นว่าเป็นดอกเห็ดก็เก็บเอาโลดเนาะค่ะเนาะเขาเจ้ามาเลือกออกอันใดกินบ่ได้เขาเจ้าก็เลือกออกเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดทีนี้ค่ะพี่น้องเนาะก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาก็ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นอยู่พี้แต่ว่า กลับไปอยู่บ้านอีกเทื่อนึงเนาะค่ะก็ก่อนหน้าที่ เย้าสิมาเมืองนอกเนาะค่ะเนาะเย้าก็ ไปอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะแต่กี้ก็มีฝรั่งเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ ก็เก็บเห็ดขายไปนำเก็บเห็ดขายไปนำแล้วก็ไต้เห็ดไปนำเนาะค่ะเนาะ อันก็เลยมีคนถามว่าเป็นหยังเจ้าคือจั่งเก็บเห็ดเป็นไปไต้เห็ดพร้อมน่ะจ้าแม่นจ้าไปไต้เห็ดอีหลีเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ฉายาเย้าก็คืออีเย้าลอยโคกเนาะค่ะเนาะแถวๆบ้านเย้าเอิ้นเนาะค่ะเนาะคนภาคอีสานเอิ้นกันก็สิเอิ้นกันแบบว่าอันนี้บ่แม่นเป็นคำหยาบเนาะค่ะเนาะบ่แม่นเป็นคำหยาบอันนี้เป็นภาษาพื้นบ้านกันเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าก็เอิ้นกันว่าอีเย้าลอยโคกเนาะค่ะเนาะเป็นหยังเขาเจ้าคือเอิ้นว่าลอยโคกติ ไต้เห็ดค่ะพี่น้องไอ้เรื่องไต้เห็ดนี่ที่แรกก็ไปนำหมู่อยู่ค่ะแต่บัดทีนี้หมู่เพิ่นน่ะ เพิ่นไปไวค่ะ ส่วนมากก็สิเป็นหมู่รุ่นน้องเนาะค่ะเนาะ หมู่รุ่นน้องผู้ชายค่ะ เพราะว่าเยาบ่มีผัวเนาะ <laughs> บ่มีผัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ผัวฝรั่ง เขาเจ้าก็ส่งเงินไปใช้ซื่อ แต่ว่าเจ้าของหั้งหมั่นหลายเนาะค่ะเนาะ ด้วยความที่อยากได้อยากดีนะคะพี่น้อง ก็ไปนำเขา เขาก็บ่อยากให้ไปนำค่ะ เพราะว่าเยาไปช้า <coughs> แล้วเยาสิไปเนี่ย เยาสิวนอยู่หั่นล่ะค่ะพี่น้อง สิวนหาอยู่แต่หม่องเก่า หาอยู่หั่นล่ะค่ะเนาะ วนๆ ไป แล้วบัดทีนี้เนาะค่ะเนาะ หมู่เขาเห็นว่าไปช้าแล้วเอิ้นตั้งแต่ยายเยาหลายค่ะ <laughs> เขาเจ้าก็เลยขี้คร้านให้ไปนำเนาะค่ะ ยามนั้นเขาเจ้าก็ไปผู้เดียวเนี่ย ห้วย เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ เลยว่าจั่งซี้เนาะ คันว่า โอ้ย อยากไปเด้ อันย้านหมู่ไปเอาเบิดหนีจากเด้ค่ะพี่น้อง ก็สิได้ไปไต่หั่น ย้านหมู่ไปเอาเบิดหนีจาก ไปผู้เดียวค่ะพี่น้อง ก็เริ่มหัดไปผู้เดียว ไปหลงโคกอยู่ในป่าผู้เดียวก็บ่เป็นหยังค่ะ แจ้งมาก็จำได้คือเก่าหม่องออกเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดทีนี้เนาะค่ะ ก็หลังจากหั้นมาก็เริ่มชินเรื่อยๆ ชินเรื่อยๆ ชินเรื่อยๆ ไปผู้เดียว มีคนถามว่าไปไต่เห็ดผู้เดียวนี่ย้านบ่ ก็เป็นเสียวๆ ย้านๆ อยู่ค่ะพี่น้อง เป็นเสียวๆ ย้านๆ อยู่ แต่ว่าก็ต้องไป ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เป็นหวัดเป็นไอจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องไปเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องไป เพราะว่าความที่เฮาอยากได้เนาะค่ะเนาะ เริ่มต้นสตาร์ทออกจากบ้านเนี่ยก็เริ่มย้านแล้วค่ะ เว้าอีหลีเด้ แต่ว่าย้านน่ะก็ย้านอยู่ แต่ก็ต้องไป <laughs> ผ่านป่าซอกป่าช้า เคยผ่านแล้ว บ่มีอิหยังนี่ ก็เริ่มชินเนาะค่ะ ก็เริ่มชินมาเรื่อยๆ เนาะค่ะ ฮอดไปไต่ฮอดในวัดก็มีเนาะค่ะ อยู่บ้านเยาหั่น อยู่วัดดงหั่นมีเห็ดค่ะพี่น้องเนาะ มีเห็ดละโงก มีเห็ดปวก มันออกเห็ดกออยู่หั่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไปไต่ฮอดในวัดค่ะ วัดเขาเจ้ารำคาญเสียงหมาเห่าหลายนั่น วัดเขาเจ้าก็เลยปิดเบิดเลยเนาะ ซุมื้อนี้ บ่รู้ว่าเขาเจ้าเปิดละไปเนาะ <laughs> ไปไต่ในวัดดูหลายหั่นเนาะค่ะเนาะ ไปไต่อยู่ไสก็ซ่ามเนาะค่ะเนาะ ก็ไปผู้เดียวค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็พอนั้นมาก็ยามฝนตกมาอีกเทื่อหนึ่งแฮงๆ จั่งซี้ กบเขียดก็ออกแม่นบ่ค่ะ เยาก็ไปไต่กบค่ะ ก็ตามฤดูกาลนะคะพี่น้อง เยาก็สิเฮ็ดไปตามฤดูกาล เป็นแหย่ไข่มดแดง เก็บเห็ด ไต่เห็ด ทุกอย่างค่ะพี่น้องเนาะ เยาก็สิไปผู้เดียวค่ะพี่น้อง เพราะว่าคันว่าไปนำหมู่นี่ เยาเป็นคนใจร้อนค่ะพี่น้อง เป็นคนใจร้อน คันว่าสิไปปุ๊บก็ไปปุ๊บปั๊บจั่งซี้ แต่ว่าเวลาย่างป่าเยาย่างช้าเด้ค่ะพี่น้อง เยาสิวนไปวนมาวนมาวนไปเนาะค่ะเนาะ หามาก็มาขายจ้ะพี่น้อง มาขาย มานั่งขายนำทางเนาะ เฮาออกจากป่ามาก็เป็นหนทางดำเลยเนาะค่ะ ก็ขายนำทางดำเนาะค่ะ อันบ้านทุ่งประกาศนี่โด่งดังค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทางวานอกวานอน ทางอันอุดร ทางส่องดาว เขาเจ้าก็มาเก็บทางพี้เนาะค่ะ ทางบ้านเยาเนาะค่ะเนาะ ทางฮอดหนองคายพุ้นล่ะค่ะเนาะค่ะ เขาเจ้ามาเก็บอยู่ในหมู่บ้านของเยาเนาะค่ะเนาะ ไกลก็มาค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นชื่อเสียงเลยค่ะเป็นชื่อเสียงที่กว้างไกลเลยเนาะค่ะเพราะว่าหมู่บ้านทุ่งปะกัดนี่ <laughs> อันบ้านหนองฮังแหลวบ้าน เรือนเคียงข้างเขาเจ้าก็มาขายอยู่บ้านทุ่งปะกัดเนาะค่ะเพราะว่ามันติดถนนดำไปทาง เจริญศิลป์เนี่ยไปทางอันสว่างเนี่ยมัน เป็นทางใหญ่เนาะค่ะเนาะเป็นทางรถบัสแล่นผ่านพร้อมเนาะค่ะเนาะ <coughs> แล้วบัดที่นี่เนาะค่ะเนาะ ท่านคันว่ามีกบออกเนาะค่ะกบอึ่งออกก็ไต่มาขายคือกันค่ะมานั่งขายนำข้างทางคือกันเนาะค่ะเนาะที่เสียงโด่งดังเนาะค่ะทางบ้านเนาะแล้วบัดที่นี่มาอยู่ประเทศเยอรมันใหม่ๆเนาะค่ะเนาะมาอยู่ประเทศอันเยอรมันใหม่ๆนี่ก็มาหัดเข้าป่าค่ะพี่น้อง ที่แรกคันคุณสาพาไปเนาะค่ะพาไปก็พาย่างแต่นำทางเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็เป็นป่าอยู่ข้างๆทางเนาะเพิ่นบ่รู้จักป่าค่ะคุณสาเนาะเพิ่นก็ รู้จักแต่ทางย่างเนาะค่ะเนาะแล้วบัดทีนี้เหย้าก็เริ่มไปผู้เดียวเรื่อยๆค่ะไปหม้องนี้จุดนี้ใกล้ๆบ้าน พอย่างวนไปวนมาเริ่มสิจำได้แล้วเนาะค่ะเหย้าก็สิไกลไปเรื่อยๆเด้อค่ะบัดทีนี้ไกลไปเรื่อยๆไกลไปเรื่อยๆค่ะอัน คันว่ามันมี เป็นดอนๆเนาะค่ะเนาะอันลางหม้องก็ดอนใหญ่ลางหม้องก็ดอนน้อยดอนนี่คือหมายถึงว่า เป็นล็อกป่านั่นคือเขาเจ้าตัดถนน เป็นทางไปพู้นทางไปพี้อ้อมล็อกนั่นนะค่ะก็เลยเอิ้นว่าดอนเนาะค่ะเนาะทางภาคอีสานเขาเรียกว่าดอนเนาะค่ะเนาะ เป็นล็อกของป่านั่นนะคะเพราะว่าถนนกั้นกลางเนาะค่ะเนาะเจ้าก็เว้ากลางไปนำเว้าไทยไปนำเพื่อพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้เข้าใจเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอย่าเว้าภาษากลางแล้วมันละบ่เป็นเรื่องเป็นราวนะค่ะพี่น้องค่ะก็เลยเว้าภาษาอีสานดีกว่าเนาะค่ะเนาะ พอหม้องใดที่มันมีทางแยกเนาะค่ะเนาะเย้าก็สิเอาอันหักต้นไม้ไปขวางทางไว้ค่ะพี่น้อง อันบ่ได้ขวางทางโดยตรงดอกค่ะก็เอามาเยื้องๆ ข้างทางแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เป็นไม้น้อยๆเป็นง่าไม้น้อยๆเขียวๆนะคะเอาตั้งไว้แล้วก็หันง่าไม้นั่นไปทางเจ้าของสิเมือเนาะค่ะเนาะเฮ็ดไปจั่งซั้นเรื่อยๆค่ะ จนว่ามีมื้อหนึ่งหั้นไปไกลคักหลายเนาะค่ะเนาะไปไกลคักหลายขึ้นสูงคักหลายคิดว่าทางนี้เป็นทางเมือเนาะค่ะเนาะก็หลงโคกค่ะพี่น้องก็หลงโคกหลงป่าอยู่เทิงปลายเขาพู้นเนาะค่ะเนาะเหย้าก็โชคดีตอนช่วงหัดเข้าป่าที่แรกนั่นสามีเฮ็ด GPS ให้แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตให้พร้อมเนาะค่ะเนาะสามารถโทรหาสามีได้ทุกเวลาเนาะค่ะเนาะอันสามีเลาเฮ็ดงานอยู่ในบริษัทเนาะ อันแล้วบัดทีนี้เหย้าก็โทรไปว่าที่รักฉันหลงป่า <laughs> ฉันหลงป่าบัดทีนี้เลาหั้นบ่เป็นตาอยู่ค่ะพี่น้องเลาบ่เป็นอันตาอยู่เลยเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้เลาก็ อัน เปิด GPS คือกันเลาก็เปิด GPS คือกันเลาก็บอกว่านี่เด้อ ไปทางซ้ายไปทางซ้ายเพราะว่าเหย้าอ่านภาษาอันประเทศเยอรมันบ่ออกเนาะค่ะเนาะอันไปทางซ้ายไปทางซ้ายแล้วพอแยกขวาซ้าย สี่แยกเลาก็สิบอกว่าตรงไปตรงไปประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็เลยได้กลับมาฮอดเรือนได้เนาะค่ะเนาะคุณสาเลาก็ เป็นโตตั้งโตตีให้เหย้าเสมอมาเนาะค่ะเนาะถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันสิบ่ถูกใจเจ้าของก็ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะเนาะจ้า อันเว้าเรื่องคลิปเก็บเห็ดแล้วเนาะค่ะเนาะเหย้า ก็มีตั้งแต่ ความมักค่ะ ความมัก มักแล้วก็อยากได้พร้อมเนาะค่ะพี่น้องเหย้าก็เลยกลายเป็นกล้าไปผู้เดียวก็ถามว่าย้านบ่ก็ย้านอยู่ค่ะแต่ว่ามันหั้งอยากได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะมันอันความอยากได้นี่มันหลายกว่าความกลัวเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เหย้าสิคิดจั่งซั้นเด้อค่ะพี่น้องเหย้าบ่ได้คิดแค่ว่าเหย้าแค่กลัวกลัวกลัวเนาะค่ะเนาะในบางสิ่งบางอย่างเนาะประเทศเยอรมันนี่เขาเจ้าก็ เคร่งครัดในความปลอดภัยอยู่ค่ะ เพราะว่า เขาเจ้าเฮ็ดป่าไว้แต่ละป่าแต่ละล็อกของป่าเนี่ยเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดป่าใหญ่คักค่ะพี่น้องบ่พอสิให้คนหลงได้เนาะค่ะเนาะแม่นว่าหลงป่านี่แหละไปซอดออกหนทางทางเส้นนั้นเขาก็มีป้ายบอกค่ะพี่น้อง สำหรับฝรั่งเองเขาเจ้าก็บ่หลงอยู่แล้วเนาะค่ะเพราะว่าเขามีป้ายบอกทางไปตลอดเนาะแต่ว่าโตเหย้าเองเนี่ยก็คือมันเป็นตาหลงก็เพราะว่าอ่านภาษาบ่ออกเนาะค่ะอ่านหนังสือบ่เป็นเนาะค่ะเนาะมันก็เลยเป็นตาหลงเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เบิ่งป้ายบ่เป็น <laughs> ป้ายอิหยังแหน่ก็เบิ่งบ่เป็นจ้ะพี่น้องเนาะค่ะ <laughs> จ้ะจ้าพี่น้องค่ะก็ คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะเหย้าก็ มาเว้าเพราะว่าคิดพ้อว่ามีเพื่อนๆพี่ๆเพิ่นถามมาเนาะค่ะว่าไป จั่งใดคือเก็บเห็ดเป็นเนาะค่ะถามว่าย้านบ่เนาะค่ะก็ย้านค่ะพี่น้องค่ะย้าน ไอ้เรื่องเก็บเห็ดนี่มันเป็นมาตั้งแต่กำเนิดเนาะค่ะ <laughs> สถานการณ์มันพาไปเนาะค่ะเนาะจ้า คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะบางเที่ยก็อาจสิดูเป็นไร้สาระเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบางเที่ยมันก็อาจสิเป็นว่า มีประโยชน์สำหรับท่านหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ลางเที่ยที่เฮาคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ว่าบางเที่ยมันมีประโยชน์สำหรับคนหลายๆคนเนาะค่ะเนาะที่บ่กล้าไปผู้เดียวเนาะ ซุมมีครอบครัวก็ ไปกันทั้งผัวทั้งเมียเนาะค่ะเนาะไปหาไต้เห็ดอยู่บ้านนอกเฮาเนาะบ้านนอกเฮาก็ คือว่าเนาะค่ะเห็ดก็หลายเนาะเห็ดดินเห็ดกอเห็ดเผิ้งเนาะเห็ดเผิ้งเห็ดเพาะไปซั่นละเนาะค่ะเนาะ <laughs> อย่าสิว่าตั้งแต่ว่าไต้เห็ดละโงกเห็ดดินเห็ดปวกเด้อค่ะพี่น้องอย่าไต้ฮอดเห็ดเพาะพุ่นเด้อค่ะ <laughs> อันเว้าตามความซื่อนะค่ะพี่น้องเห็ดเพาะยาวก็ไต้เด้อค่ะเด้อ <laughs> จ้าพี่น้องจ้าอันคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็พ้อกันคลิปใหม่ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาให้กำลังอกกำลังใจเนาะค่ะเนาะจ้ายาวก็เว้าไปอันพ่อได้มีคลิปค่ะเจ้าบ่มีคลิปค่ะพี่น้องบอกตรงๆเนาะค่ะเนาะอย่าสิว่ายาวซื่อคักหลายเด้อค่ะซื่อก็ซื่ออีหลีค่ะซื่อก็ซื่อจนตำตัวพู้นล่ะ <laughs> จ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ค่ะกราบขอบคุณหลายๆค่ะขอให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะเนาะตลอดปีตลอดไปเนาะค่ะเนาะสำหรับพี่น้องทุกท่านเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิอยู่ไสก็ได้เนาะค่ะเนาะหาเงินหาทองก็ให้คล่องๆหมานๆกันเด้อเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายค่ะพ้อกันคลิปใหม่จ้า